TOYOTA SIENTA รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสวยสภาพใหม่ ไมล์น้อย กับโปรโมชั่นดีๆ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับและแน่นอนวันนี้ฟิลต้องมาพร้อมกับรถสวยสภาพใหม่และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆเลยนะครับกับวันนี้นะครับฟิลอยู่กับรถ TOYOTA SIENTA สวยสภาพใหม่มากนะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วี เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับผม ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับเลขไมล์น้อยมาก แล้วก็ราคา คุ้มค่าจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวแบบ เจ็ด ที่นั่งในราคาสุดประหยัดแบบนี้นะฮะและที่สำคัญยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับเซฟงบในกระเป๋าได้เยอะมากๆสำหรับคันนี้วันนี้ฟิลพร้อมที่จะนำเสนอและก็มาดูกันเลยครับ สำหรับ TOYOTA SIENTA คันนี้นะครับผมโฉมนอกของตัวรถนะฮะสำหรับรถยนต์มือสองแล้วเนี่ยนะครับการที่เราจะเลือกรถสักคันหนึ่งแน่นอนละว่าเราต้องการรถที่สภาพดีแล้วก็ที่สำคัญราคาโดนใจสำหรับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะฮะเพราะสภาพสวยมากนะครับแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากนะครับทั้งสภาพภายนอกภายในแล้วก็สภาพห้องเครื่องต่างๆเนี่ยนะครับผมลงตัวสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะฮะโฉมด้านหน้าของตัวรถนะครับแทบไม่มีตำหนิเลยนะสำหรับคันนี้ตัวไฟเองนะครับผมมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกสำหรับโฉมนี้นะครับรถสวยปี สองพันสิบเจ็ด นะครับยังคงน่าใช้รถ สี่ ปีครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะรถ สี่ ปียังคงน่าใช้ยังคงใหม่สภาพดีและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมจะได้รุ่นท็อปอีกด้วยสำหรับคันนี้อามาดูกันนะครับผมสำหรับด้านนอกของตัวรถคุณผู้ชมสังเกตเลยนะครับว่าด้านนอกของตัวรถค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างใหม่นะใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับประตู นะครับฟิวโชว์ประตูนิดนึง ประตูเนี่ยนะครับผมจะเป็นเปิดไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับถ้าเป็นรุ่นแบบ รองท็อปหรือว่าไม่ท็อปเนี่ยนะมันจะเปิดได้ฝั่งเดียวก็คือเปิดได้เฉพาะฝั่งนี้นะฮะที่เป็นไฟฟ้าแต่สำหรับรุ่นนี้มันคือตัวท็อปมันเปิดไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมนะดูภายในคือสวยมากนะครับตัวเบาะเองนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับสลับกับโทนสีน้ำตาลซึ่งเข้ากันมากเลยสำหรับคันนี้นะเบาะสภาพใหม่มากนะครับแล้วก็บ่งบอกถึงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลแล้วก็รักษาดีดีนะฮะสำหรับคันนี้ท่านเจ้าของท่านต่อไปฟิลบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับคันนี้อ่ะมาดูกันด้านหลังต่อนะครับ โฉมด้านหลังของตัวรถนะครับดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับดีไซน์เพิ่มความโมเดิร์นความสปอร์ตเข้ามากับตัวรถนะครับใครที่กำลังตามหาตอนนี้ฟิลมีอยู่สองคันนะนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนี่นะครับนี่คือด้านหลังของตัวรถคุณผู้ชมการพับเบาะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า อ่า สบายตาสบายตาแบบไหนอ่ะเดี๋ยวฟิลโชว์นะเดี๋ยวขออนุญาตอ่า พับเบาะด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับผมสำหรับคันนี้นะ ใครที่ นี่การพับเบาะของเขาเวลาที่เอาเป็นว่า โชว์การขึ้นรถก่อนดีกว่าแถวสามใช้งานได้จริงนะสำหรับน้องๆหรือว่า เด็กๆก็ได้นะครับหรือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งได้นะครับนี่ก็สามารถขึ้นได้ง่ายการพับเบาะของเขานะครับผมนี่ก็ ลงมาได้เลย นะครับ ก็ถือว่าก็ได้อยู่แต่ผมขายาวไปนิดนึงน่าจะเหมาะกับ เด็กๆนะครับผมสำหรับรถครอบครัวนะนะครับผมนี่ ก็สามารถพับแล้วก็ขึ้นมาได้ เป็นเบาะ สามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับผมส่วนการพับเบาะเองสำหรับคนที่จะเพิ่มพื้นที่นะครับเพิ่มพื้นที่ในการ วางกระเป๋าวางสัมภาระต่างๆนะครับปกติก็จะมีพื้นที่เท่านี้นะเวลาเราไปเที่ยวนะครับใช้งานแค่สองแถวนะครับพับเบาะเข้าไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะมันจะทำให้รู้สึกว่ามันสบายตามันพับเบาะได้แบบว่าดูดีสำหรับ TOYOTA SIENTA นี่นะครับเบาะแถวสามไม่ใช้ก็พับเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ ง่ายไหมง่ายมากนะครับผมด้านหลังของตัวรถครับคุณผู้ชมครับน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยสำหรับคันนี้นะครับท่านเจ้าของท่านต่อไปบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังฟิวโชว์ประมาณนี้ครับส่วนคันนี้นะฮะ ฝั่งนี้เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกัน นี่นะครับเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะครับ สวยงามแล้วก็ดูดีลงตัวมาก นี่นะครับ ก็สามารถขึ้นนั่งได้สะดวกสบายในส่วนของ TOYOTA SIENTA เนี่ยนะครับผมการออกแบบมาสำหรับคนที่อยู่ด้านหลังค่อนข้างที่จะแบบว่ามองเห็นได้ชัดเจนในส่วนของทัศนวิสัยเพราะเนื่องจากว่าในส่วนของตัวเบาะคนขับเองเนี่ย มันจะต่ำกว่าเบาะแถวสองนะครับมันจะเป็นสเต็ปขึ้นมาเหมือนอัฒจันทร์นะครับและคันนี้นะครับผมก็ยังมีจอนะครับที่สามารถ ดู หนังฟังเพลงนะครับผมจากด้านหลังให้แบบน้องๆหนูๆฟังเพลงดูการ์ตูนการ์ตูนได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีแอร์ในส่วนของแถวด้านหลังอีกด้วยนะครับนี่คือในส่วนของ TOYOTA SIENTA ทีนี้มาดูในส่วนของภายในนะครับห้องโดยสารด้านหน้ากันหน่อยนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้ครับคุณผู้ชมครับมาดูกันว่า เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่เองนะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับ อยากจะได้รถสักคันไว้ให้น้องๆหนูๆขับไปส่งไปโรงเรียนหรือว่า ใช้ในครอบครัวนะครับสำหรับคันนี้เองเนี่ยนะครับผมจะเป็นแบบ ปุ่ม push start นะครับผม start stop engine start stop ตรงนี้ก็เหยียบเบรกก็ start ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมในส่วนของทัศนวิสัยการมองแบบไปด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างกว้างไกลนะครับการมองเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับผมสำหรับคันนี้นะแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับมีปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยนะครับผมในส่วนของตัวแอร์เป็นแบบ Air Auto นะครับ Automatic นะครับแล้วก็มีจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกรับชมรับฟังได้เลยว่าชอบเมนูไหนวิทยุก็ได้นะครับอ่าหรือนะครับผมอยากจะ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมหรือว่าใส่แผ่นซีดีต่างๆได้หมดเลยนะฮะแล้วก็สามารถเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะนะนี่คือฟังก์ชันเบาๆที่ฟิลแจ้งมานะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับเป็นแบบเกียร์ออโต้สำหรับคันนี้สังเกตที่เบาะเลยนะครับรถใหม่มากตัวเบาะเองนะครับผมสีมันลงตัวมากเลยนะครับคุมโทนเป็นโทนดำน้ำตาลนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถคอนโซลด้านหน้า คือใหม่คือดูดีนะครับไม่โทรมไม่ช้ำ ท่านเจ้าของท่านต่อไปยังไงก็คุ้มฟิลบอกไว้เลยสำหรับคันนี้นะครับผมสำหรับราคาอ่าฟิลยังไม่ได้แจ้งราคาใช่ไหมฮะ สำหรับราคาคันนี้นะนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน โดยประมาณถ้าจำไม่ผิดถ้าฟิวจำผิดต้องขออภัยนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับราคา ขายเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่า save เงินในกระเป๋าได้ประมาณ สามแสน เลยสำหรับคันนี้นะครับในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยนะครับฟิวยังมีในส่วนของโปรโมชั่นดีๆเพิ่มเติมให้อีกด้วยอ่ะมาดูกันที่ภายในก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะฮะ สภาพภายในนะครับ ห้องเครื่องนะครับต่างๆ คือสวยเลยนะครับผมคุณผู้ชมดูสังเกตใกล้ๆเลยนะ สังเกตเลยนะครับผม สภาพดีนะครับ ผมดูด้านบน สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ เดิมๆจากโรงงานก็คงอยู่นะครับน็อตสวยน็อตเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้นะนะครับ สวยเลยนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับว่ารถคันนี้นะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ รถแบบนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่นำเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะกับคันนี้ใครที่สนใจในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมใครที่ต้องการอยากจะมีรถแต่ว่ายังไม่พร้อมผ่อน คือบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเหมาะสุดเพราะมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมมีโปรโมชั่นซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ก็คือหมายถึงว่า ออกรถวันนี้สมมติว่าเดือนนี้นะครับกรกฎาคมนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาห้าเดือนนี้ไม่ต้องจ่ายค่างวดเลยนะครับก็ถือว่าเอารถไปขับไปใช้ก่อนได้เลย ทีนี้นะครับผมในส่วนของตัวรถเองรถคุณภาพรถสวยสภาพดี ปีหน้าค่อยจ่ายไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มแล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วย ฝากไว้ด้วยนะนะครับผมกับคันนี้รถครอบครัวที่จะสามารถสร้างความสุขให้กับครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ฟิวขออนุญาตลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ